You know it can be frustrating that it couldn't be that.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็คือเป็นวันแรกเนาะ แล้วก็แบตเนี่ยก็มีการชาร์จเต็มอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยทดสอบใช้แบตให้มันหมดนะครับ ด้วยการเปิดแอร์นะ เป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาดประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่าที่วัดจริงเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ก็ทุกอย่างโอเคนะครับ ไม่มีสายหรือไม่มีอะไรที่ร้อนเกินไปนะครับ วันเนี้ยที่ผมจะทำเนี่ยคือผมจะดูว่าตัวโซล่าเซลล์เนี่ยที่ผมคำนวณเนี่ยมันสามารถที่จะชาร์จแบตได้เต็มหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเนาะ เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตอนเนี้ยที่มันชาร์จเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ก็ดูเดี๋ยวดูนะว่าแบตมันชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ตอนนี้นะครับ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ถ้าเราเห็นแดด แดดก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าไม่ได้แรงมาก เมื่อกี้ตอนผมมามันจ่ายอยู่แค่ประมาณ สี่ แอมป์ สี่จุดห้า แอมป์นะ อ่ะใน สี่จุดแปด แล้ว อาจจะโดนเงาอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็แบตเนี่ย ที่ผมแบบทึ่งมาก เพราะว่าตอนนี้เพิ่งตอนเที่ยงนะ แต่ว่าแบตเนี่ย ยี่สิบหก โวลต์แล้วนะครับ แบต แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้โซล่าผมเนี่ยมันโดนแดดเต็มเต็มหรือเปล่านะครับ มันโดนเงาอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้แผงโซล่าผมนะครับ โดนเงานิดนึงนะ โดนเงาตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะทำให้แอมป์มันลดลง แล้วก็มันมีพวกคราบน้ำเยอะเห็นไหม มีพวกคราบฝุ่นเยอะนะครับ อาจจะแบบเข้ามารดน้ำต้นไม้แล้วก็ไม่ได้รดให้มันไอ้นี่ เดี๋ยวผมจะลองล้างแผงดูนะว่ามันได้ผลขนาดไหนเนาะ เมื่อกี้ผมก็ล้างแผงไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เช็ดให้แห้งเนาะ ก็ขึ้นมานะ ขึ้นมาประมาณประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์ถึง หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทีนี้ผมยังไม่ได้เช็ดให้แห้งด้วยนะ ก็อาจจะไม่รู้อาจไม่รู้เกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย เมื่อตอนกลางวันเนี่ย ผมก็ทำการ ผมก็รอตัวโซล่าเซลล์เนี่ยมันชาร์จเข้าไปดูว่ามันจะสามารถชาร์จได้เต็มไหมตามที่ผม sizing ไว้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ค่อนข้างจะแดดไม่แรงมากนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นวันที่เหมือนกับแดดไม่แรงมาก เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างจะขมุกขมัวนะครับ แล้วก็มีเมฆ มีเมฆบ้างนะครับ ไม่ได้ฝนตกไม่ได้อะไร ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ ไม่มีแดดอะไรละ มาสังเกตที่ voltage ของระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ ซึ่งถ้าเป็นถ้าตีคร่าวๆนะ state of charge นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชาร์จแบตเต็มเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ถึง ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ ผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่าขนาดวันที่วันนี้แดดไม่แรงอะไรก็ได้แบตเกือบเต็มนะครับ ก็น่าจะถือว่าพอใช้ได้นะ แต่ถ้าวันที่ฝนตกเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เต็มแน่ๆ แต่ว่าน่าจะเกินครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ